ทีนี้มาแกะของกันครับ ยายไปเอามีดให้หน่อย ต้องไปเอามีดก่อน ต้องตัดตัดตัด ต้องขายอีโอก่อนนะครับ ต้องแกะตรงประมาณปีดปีด ปีดปีด ขีดขีดปืด
มามา
จืด
มันเข้ามือนะลูกแกะนี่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  ได้ไหมได้ให้ตาแกะระวังมือ เออพอระวังมันที่มือตัวนี้อยู่ไกลๆเออเอา นี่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 พอลึกมันจะไปถึงเครื่อง ทำอย่างนี้ตาจะบอกอย่างนี้
โอเค
ดึงเข้าไปดึงเข้าไป
ฮะ
โอ้ยเนาะ อ้าวได้แล้วได้ยัง โอ้ตรงนี้หน่อยนึงก่อน มันจะเข้ามือน้องไม่ใช่เหรอลูก โอ้ยได้นะ
ตัดตรงนี้ครับ
อ่ะได้ละ เปิด
ไม่ได้ครับ
ได้ไหม
มันติดตรงนี้ครับ
ติดไหม มือออก อะไรไม่รู้อะไรของแม่นะ กล่องยาอะไรนั่นกล่องอะไรแล้วเนี่ยวางแตกกันลูก
แป้ง